สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง YouTube Channel ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้ มาที่ร้านครัวแม่มณีนะครับครัวแม่มณี แถบถนนเลี่ยงเมือง จังหวัดนนทบุรีนะครับ ร้านนี้เป็นร้านอาหารที่ อยากเพื่อนๆชวนมาชิมนะครับ เป็นร้านอาหารที่อร่อยมากที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัด นนทบุรีนะครับ นี่ฮะ ร้านบรรยากาศสบายๆนะครับแต่ยังไม่เปิดนะครับ มีอะไรอร่อยบ้าง ปลาช่อนลุยสวน ยำถั่วพู นี่ฮะขนมตาล นี่กำลังจะเอาขนมไปทำทำบุญทำบุญ นี่ฮะอันนี้อะไรคะหอยจ้อใช่ไหม
จอปูค่ะ
อ่าอะไรนะ
หอยจ๊อบ
หอยจ้อปูแล้วเนี่ย
น้ำมันกุ้ง
ทอดมันกุ้งครับ
ค่ะ
นี่สวัสดีครับคุณแม่
แม่ลูก
นี่แม่มณีตัวจริงคนนี้
หนูถ่ายอะไรลูก
ยังสวยอยู่เลย
หาถ่ายอะไรคะ
ถ่ายโปรถ่ายโปรโมทร้านคุณแม่
ถ่าย
อันนี้ลูกขนมตาลนะ
ขนมตาล
อันนี้อะไรครับคุณแม่
ปลาลูกเทศปูผงกะหรี่
ปูผงกะหรี่ทอดมันปลาเนี่ยฮะ
ทอดมันปลา ผัก
ผัดผัก
หม้อหม้อต้มยำมานี่
โอ้โหมากันใหญ่เลย นี่ฮะเอาไปถวายพระ อันนี้อะไรครับ
ค่ะ
ผักผักอ่าผักน้ำพริกน้ำพริกปูหลน
ค่ะ ลูกค้ายัง จะได้ไหม
นี่เพื่อนๆสามารถจะสั่ง
ได้
สั่งเป็นบุฟเฟ่ต์อย่างนี้ได้นะครับสุดยอดมาก
เอาของมาให้หมดก่อน
คุณแม่ไปด้วยกันเลยไหมฮะ
นะ
ไปด้วยกันเลยไหม
ค่ะ
นี่กัปตันสุรชัยครับ
ที่ไปเที่ยววันนั้นน่ะเหรอ ใช่ไหม ที่ไปเที่ยวกับพี่ตุ้มป่ะ
ครับ
ที่ว่าวันนั้นไปเที่ยวอเมริกาด้วยกันป่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เหรอ เขามาจากไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย นี่ฮะผลไม้ เชิญชวนนะครับเพื่อนๆอยากให้มาชิม ร้านครัวแม่มณีร้านครัวแม่มณีนี่ครับ สุดยอดมากๆ เป็นร้านต้องห้ามพลาด ในสายตาของผม ที่จังหวัดนนทบุรี มาดูข้างในก่อนมาดูข้างในนี้ร้านยังไม่เปิดนะครับเพราะวันนี้จะไปทำบุญ นี่ครับบรรยากาศ สบายๆ เป็นร้านอาหารแบบแท้ๆ บรรยากาศ บรรยากาศอาจจะไม่ใช่รีสอร์ทแต่ว่าเราอยู่ที่เนื้อดูที่อาหารครับ เห็นแล้วน่าทานมากจะไปทำบุญเลี้ยงพระนะครับ ขนมตาล นี่
แม่ไปแล้วก็มา
เอาใส่เอาใส่เข้าไปนี่อะไรข้าวเหนียวมะม่วงอะคะ
เรา
โอ้โหข้าวเหนียวมะม่วง ทำบุญทำบุญ แล้วครัวแม่มณีก็มีเย็นตาโฟด้วยนะฮะ ของอร่อยทั้งนั้นเลยที่ร้าน ถ้าเพื่อนๆอยากมาเดี๋ยวนัดนัดกันมาทานก็ได้ อ่าหมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะก็ขึ้นชื่อนะครับหมูสะเต๊ะ
แม่นี่ด้วย
อันนี้ลูกเขยดีเด่นแห่งศตวรรษ
ได้
นะลูกเขยดีเด่นแห่งศตวรรษ
ไม่ได้ ไม่ได้ลูกเขยแม่หรอกลูกชาย
กัปตัน กัปตัน อ๋อเลยครับกัปตันสุรชัยนะกัปตันสุรชัยภูลสิริวรรณะ กัปตันแอร์บัส เครื่อง เอ สามห้าศูนย์ ครับ ล่าสุดนะ ปฏิบัติหน้าที่ลูกเขยและลูกชาย
ไอ้ของกล่องแม่อยู่
อ่าก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับครัวแม่มณี
แม่อยู่กล่องสองกล่องเล็กอ่ะ
ครัวแม่มณีก็อยู่ ถ้ามาจากถนนรัตนาธิเบศรนะครับ
เดี๋ยวนะวากฝากฟางก่อน
เลี้ยว พอเลยบิ๊กซีมานิดนึงก็จะ มีเลี้ยวซ้ายเข้ามา เลี้ยวซ้ายเข้ามาสักนิดนึงครับแล้วก็ เข้ามาสัก สี่ห้าร้อย เมตร ก็จะเห็นครัวแม่มณีนะครับ เปิดมาแล้วสิบสองปีนะครับตรงนี้
กลัวเดี๋ยวไม่ได้กินไง
สิบสองปี หรือถ้ามาจากท่าน้ำนนท์
เรียบร้อยแล้วยังน่าจะพอ
ก็มาได้เหมือนกันแน่นอนสำคัญก็ พิมพ์ใน Google Maps ครับ
ไหนอะกระติกข้าวมานี่ลูก
พิมพ์ใน Google Map ครัวแม่มณีนะครับก็ขอเรียนเชิญเพื่อนๆได้มาชิมอาหารไทย แบบออเทนติกนะครับแท้ๆ ในสไตล์ของแม่มณีนะครับ เรียนเชิญนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามชมช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับสวัสดีครับ